เอาเขียนเขียนขอให้เขียนแล้วก็ส่งเลยนะ ถ้าถ้ากลับไปบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปเมียบอกว่าให้คนนู้นให้คนนี้ยุ่ง ใส่ก็ใส่กันเลย ถ้าใครไม่มาก็แล้วไป สายปออ่ะ สายปอก็จะรอก็สายเดียวกันนั่นแหละ หรือใส่สายแดงคนละสาย
ร้อยเวรผมฝากนะครับเวลามีเหตุเกิดขึ้นทางคดีเนี่ยนะครับให้รีบไปที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าจับคนขับรถร้อยเวร นะครับรีบไปนะครับอย่างน้อยแจ้งสายตรวจ ไปก่อนนะสายตรวจรถยนต์จักรยานยนต์เนี่ยไปเลยนะครับร้อยเวรก็ตามไป นะ
ถ้าใส่สองคนก็ได้นะ
ท่านครับขอแจ้งรายชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ขอเต็มขั้นนะ
มีมีมีอยู่
อ๋อมีมีแล้วมีแล้วเรามีแล้ว
แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าเดี๋ยวเขาจะเสียสิทธิ์ไป
อ๋อได้ครับ
สิบสามคน
ให้พวกที่
คนที่ไม่มีสิทธิ์ เงินนี้นี่เงินเดือนเต็มขั้นนะครับมีดาบเดชดาบนครดาบวิยานนท์ดาบนิพนธ์ดาบประยุทธ์ดาบสมเมืองดาบวรเชษฐ์ ดาบนิพนธ์โสภา ดาบประธานคำวันดาบสมยศ คำมาเรือนดาบสง่าชัยวัน ดาบสุนันท์ทองคำดาบตำรวจประหยัดวรรณสุข นะครับ ต่อไป ให้หนึ่งขั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเต็ม ครับก็มีวิสิตสามสายประวิตรแก้วตาเพชรตาของแก้ว อำนวยทองคำนะครับนอกนั้นได้หมด ฟังใหม่นะครับคนที่ขั้นเต็มนะครับมีดาบตำรวจเดชดาบตำรวจนครดาบตำรวจยานนท์ดาบตำรวจนิพนธ์ดาบตำรวจประยุทธ์ดาบตำรวจสมเมืองดาบตำรวจวรเชษฐ์ดาบตำรวจนิพนธ์ดาบตำรวจประธานดาบตำรวจสมยศดาบตำรวจสง่าดาบตำรวจสุนันท์ดาบตำรวจประหยัด นะครับคนที่ หนึ่งขั้นไม่ได้คือไม่ได้คือหนึ่งขั้นก็คือดรวิสิต ดรประวิตรดรเพชรดรอำนวยนะครับนอกนั้นขอหนึ่งขั้นได้ นะครับ เป็น ตกลงเป็นวันจันทร์นะครับพี่น้อง
จริงแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ที่ประเมินเนี่ยนะมันแค่ประกอบในการพิจารณานะ
ประกอบ ครับ
เพราะอำนาจการพิจารณาอยู่ที่คณะกรรมการ
ครับ อันนี้เป็นประกอบฮะ
เพียงแต่นี่เป็นข้อมูลของคณะกรรมการและที่คณะกรรมการจะพิจารณาเนี่ย พวกเราเป็นตำรวจที่มาเกี่ยวข้องให้ข้อมูลกัน
ครับ
ก็
เอาแต่กองเก็บ
ขอกันไหม แต่จริงๆแล้วคนเต็มขั้นก็ยังมีโอกาสได้หนึ่งขั้น
อย่าอย่า
แต่มันไม่มีผลอะไร โดยอนุญาตเขาก็ไม่ให้
ได้เป็นเงินเดือน
เพราะว่าหนึ่งขั้นมันก็สี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม คนเต็มขั้นเนี่ยมันจะได้สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทอมแรกก็ได้หนึ่งขั้นก็ได้สี่เปอร์เซ็นต์แต่เมื่อได้สี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันจะถูกตัดสิทธิ์ของโควต้าของขั้น เป็นห้าเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ได้
ไม่ที่ให้รีบเขียนเนี่ยกลัวไปเปลี่ยนใจเขากลับไปหาเมียแล้วเปลี่ยนใจ หาคนหลายใจเนี่ยหายาก
หมันหมันเอา ตารางแบ่งช่อง ตาราง ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่เนี่ย หลังจากเลิกเนี่ย หลังจากเลิก
อ่ะหนึ่งขั้น เดี๋ยวใครอยากได้ขั้นไปจ่ายคนละสองร้อยสองร้อยเขียนเพื่ออะไรเงี้ยจ่ายสองร้อย
หมันหมันไอ้ตัว ทำความสะอาด ครับ หลังจากนี้นะครับก็ต้องขอเวลาสัก ครึ่งชั่วโมงไหนๆก็วันนี้ทั้งวันนะพรุ่งนี้จะได้สบายเสาร์ที่สบายมันจะมีชุดชอปอยนะครับถ้าเลิกแล้วก็ Big Cleaning Day <laughs> ทีเดียวเลยรวดครับก็ทำความสะอาดแบ่งให้แล้วนะครับล็อกใครล็อกมันเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายรูปฮะเก็บเข้าแฟ้ม ครับ แบ่งแล้วนะครับรับผิดชอบเดี๋ยวนะครับ รับผิดชอบทำความสะอาดห้องน้ำตลอดบริเวณทางเดินชั้นบนนะครับ นิพนธ์ประวิทย์สมชัยประจบอาทิตย์อยู่ข้างบนนะครับทำความสะอาด ทางเดินชั้นล่างห้องน้ำนะครับเดชจตุจรงสมพงษ์อุดมจำลองนิวัฒน์นะครับ รับผิดชอบห้องควบคุมนะครับประยุทธ์วิจารณ์คือห้องใครห้องมันนะครับผมดูแล้วนะครับ ต่อไปห้อง บริเวณด้านหลังอาคารที่ทำการห้องเก็บของโรงเก็บรถของกองของกลางนะครับมีสุนันท์ทองสุขดำลงสุชาติสุรพงษ์พงชัยนะครับรับผิดชอบ เรือนแถวบริเวณสนามเด็กเล่นสนามเปตองนะครับให้ประยุทธ์ผู้หมวดประยุทธ์รับผิดชอบนะครับ นะครับมีดตเจริญดตเจริญทิพธามูลดตเจริญธนันชัย ดาบยานนท์นะครับดาบชูชาติดาบเบิดสมเมืองและโชคชัยพิเชษนะครับรับผิดชอบด้านอาคารที่ทำการที่บริเวณจอดลงจอดรถลงเก็บของกลางให้พันตำรวจโทวิสุทธิ์รับผิดชอบมีดาบตำรวจประธานดาบตำรวจนิพนธ์ดาบตำรวจนิวัฒน์ดาบตำรวจวัฒนะดาบตำรวจธนันจตบุลือรับผิดชอบบริเวณโรงรถด้านหน้าอาคารที่ทำการลานฝึกพันตำรวจโทกำแก้วนะครับมีดาบพิชัยดาบประหยัดดาบไปทูลพลบรัชชนแดงนะครับ แล้วก็รับผิดชอบตู้ยามนะครับตู้ยามแต่ตู้ไปดูด้วยนะครับป้ายผู้พิชาเปลี่ยนหมดหรือยังรูปมีติดไหมนะครับ ใครไม่มีรีบประสานด่วนนะครับนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ให้รับผิดชอบบ้านพักของตัวเองครับเดี๋ยวผมจะเดินตรวจดูนะครับรับผิดชอบบ้านพักห้องแถวของตัวเองกวาดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าวันนี้ได้กำหนดไว้เป็นวัน Big Cleaning Day นะครับทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเข้าแฟ้ม ครับ มีใครสอบถามไหมครับ เดี๋ยวรับประกาศนะครับ มีชื่อใครบ้าง ครับโครงการนี้เป็นโครงการตามโครงการโรงพักเพื่อประชาชนนะครับมีตำรวจดีเด่นประจำประจำเดือน ประจำเดือน มีนาคมนะครับตามคำสั่งของตำรวจภูธรจังหวัด เชียงใหม่มีอยู่ด้วยกันสี่คน คนที่หนึ่งครับนายดาบตำรวจดำรงวุฒิมา มอบถ่ายรูป ที่สองครับไพบูลย์ทองดี ที่สามครับชัยยา ชมชื่น สุดท้าย ใครครับ ใครครับพี่ คนสุดท้ายสมชายใจโพ
เนี่ยวนนะไม่ได้สองขั้น เดี๋ยวมันบ่นมันบ่นล้อมออีกว่าไม่ได้สองพัน
จะเชิญตำรวจขึ้นบันไดกันเหรอ
โอ้พอพอเลย หลังคาก็พังไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปหน้า
ถ่ายรูปข้างหน้านะครับ Big Cleaning Day ครับก็ถ่ายรูปนะ ครับด้านหน้าครับ วันนี้เอาทุกอย่างครับฟังธรรมประชุม
เราไม่เคยอยู่โรงพักนี้มั้งนะเคยถ่าย เอาตรงไหนแน่ พูดนะพี่เสียงดังหน่อย
โอ้สบายเลยเนี่ยมีความสุขดีอ่ะ สนุกสนาน
ยืนตรงไหนอ่ะ
แล้วมันไหนอันหูในแบบที่จะขึ้นนี่แบบขึ้นนะกะ
ยาคุณบ่ามาหัวจุกก็เอามาฮื้อแล้วแกหมอมาใส่